ก่อนหมดเวลาในช่วงแรกพี่ขออัปเดตพระเอกชื่อดังแห่งอะไรดีวะ
ค่ะ แห่งยุคนี้เลยพี่แป๋ว
แห่งยุคนี้อะแห่งพศนี้
พอสอนนี้
Nadech Kukimiya ไม่ได้เลยคนนี้ลูก
ลูกรัก ลูกรักพี่แป๋วเขา
ไม่ใช่ลูกรักหรอกก็เป็นน้องที่ผมก็น่ารักนะอะวันก่อนที่มารายการพี่บอกว่ากำลังจะเล่นภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
วันนั้นเพลงก็ได้เล่าไปคร่าวๆเหมือนกันใช่
โก ใช่โกโบริอะไรเงี้ยแต่ทำไมทำมาเห็นมีทิศทางว่าอาจจะไม่ได้เล่นแล้วละเพน
อ้าวเหรอ
ตายแล้วก็อาจจะเป็นแฟนละครแฟนภาพยนตร์ก็อาจจะแบบตั้งตารอคอยกันไปว่าแบ่บไม่อยากจะเห็นเวอร์ชั่นโกโบริของ
แฟนหนังอืม ใช
Nadech คูกิมิยะ
แต่จริงๆเขา character ใช่เลยนะพี่แป๋ว
ใช่นะ
แบบว่าลูกครึ่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเนาะมันใช่เลยอ่ะเออ
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเขาเป็นลูกครึ่งออสเตรียแต่ว่าก็คือลุคภาพอะไรเงี้ยก็ได้อยู่
แต่หน้าเขาอะดูแบบว่าเออ
แต่ท่านผู้ชมไม่เป็นไรค่ะนอกจาก Nadech เนี่ยจะมีละครเรื่องธรณีนี่ใครของที่จะเข้าฉายทางช่อง 3 วันที่ 25 พฤษภาคมนี้แล้วแทนเรื่องแววมยุรา
อืม อ่า
เร็วๆนี้ Nadech จะมีละครอีกหนึ่งเรื่องคู่กับน้อง Yaya เหมือนเดิมเพนเป็น
คู่ขวัญพระเอกเอ้ยพระเอกนางเอกคู่ขวัญ
คู่ขวัญซึ่งเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืมของพี่
ของพี่หนุ่มกิต
อ๋อพี่หนุ่มกิต
สุ กะมงคลก็คือไปถ่ายทำแน่นอนก็คือ
อืม
confirm แล้วว่าเป็นคู่นี้แน่นอนเป็นซีรีส์3เรื่องก็คือเดี๋ยวนี้ช่อง3เขานิยมซื้อซีรีส์ทีละ3เรื่อง4เรื่องบางที5เรื่องเลยนะ
อืม เพราะว่ากระแสตอบรับจากสี่ขุนเขา
สี่หัวใจแห่งขุนเขานี่คือโด่งดังมากๆนี่ก็เลยขยันซื้อจัง
สี่สู่หัวใจขุนเขาค่อนข้างดี อ๋อแต่มันก็ดีนะพี่แป๋วมันทำให้แบบว่าคนดูแบบว่าติดตามชมเพราะว่าแบบเป็นซีรีส์ไง
ซื้อทิ้งแบบ 4-5 เรื่อง เป็นซีรีส์เรื่องนะคะรอยฝันตะวันเดือดเรื่องนี้จะเป็น
อ่า โอ้โหชื่อ
Yaya คู่กับ Nadech แน่นอนแต่ว่ามันเป็นซีรีส์3เรื่องเรื่องแรกจะเป็นรุ่นของมาริโอกับแต้วก่อนเรื่องนะคะท่านผู้ชมรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน
อืม อืมค่ะ โอ
อันนั้นเป็นมาริโอเล่น
้ ต้องไปหานิยายอ่านแล้วไหมพี่แป๋วเนอะ
ใช่ใช่เพราะพี่เป็นคนชอบนวนิยายที่เป็นซีรีส์แบบนี้อ่านแล้วมันต่อเนื่องอ่ะ
ก่อนเต็มตัว เออ ใช่ อืม
อ่านแล้วแบบมันจุใจวางไม่ลงเลยนะก็สนุกสนานเรื่องนี้ก็คือเห็นบอกว่าต้องไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเห็นบอกว่าจะไปเอาแบบว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิด้วยแล้วก็ดอกซากุระมาฝากท่านผู้ชมด้วยเห็นบอกว่าจะไปแน่ๆเลยพฤศจิกายนปลายปีนี้รับรองว่าปีหน้าน่าจะได้ดูแน่ๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะนอกจากธรณีนี่ที่เราตั้งตารอคอยนะ
ค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก อืม อืม ชินะ อืม
อาทิตย์นะที่ว่า
อืม
แดดร้อนขนาดนี้อากาศร้อนขนาดนี้อาทิตย์ก็กำลังจะมาแล้วค่ะ
อ่าเพนก็ ไปกองถ่ายมานะที่เพนไปมาภูทับเบิกอืม
อ๋อใช่ใช่ที่เพนไปภูทับเบิกเพชรบูรณ์
ใช่
เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับช่วงสุดท้ายของรายการเพน
ไปไล่กระหล่ำปีมา ค่ะ มีคลิปเด็ดๆค่ะมาฝาก
ใช่จะเป็นคลิปอะไรยังไงเราอุบไว้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
สักครู่เดียวค่ะ